เพื่อนๆคิดว่าถ้าวันนี้นะครับผมเรามีหุ้นที่มีโอกาสทำกำไรให้เราได้มากถึง 100% ภายในระยะเวลา 1-2 ปีเนี่ยมันจะเป็นดีลที่ดีแค่ไหนนะผมสำหรับผมต้องบอกก่อนเลยว่าเป็นดีลที่ดีมากๆเลยนะผมถ้าเกิดมันสามารถเกิดขึ้นได้จริงนะครับผมและนอกจากนั้นนะครับผมหุ้นที่ผมกำลังจะพูดถึงนะวันนี้เนี่ยมันยังเป็นหุ้นที่เรียกได้ว่า valuation เนี่ยถูกที่สุดในรอบ 10 ปีแต่ว่ารายได้และกำไรเติบโตทุกปีเฉลี่ยปีละ 10% นะครับผมใช่แล้วครับวันนี้เรากำลังพูดถึงหุ้นที่มีชื่อว่า Adobe นะครับผมผมเชื่อว่าถ้าเกิดพูดถึงหุ้น Adobe เนี่ย 90% เนี่ยน่าจะรู้จักหุ้นนี้นะว่าเอ้ยมันก็คงเป็นหุ้นเกี่ยวกับพวก Photoshop ถูกไหมครับคือด้วยความที่แบรนด์ Adobe เนี่ยผมมั่นใจว่าเป็นหนึ่งในแบรนด์ที่ชั้นนำของโลกแล้วกันนะในด้านการตัดต่อไม่ว่าจะเป็นคลิปวิดีโอหรือว่ารูปภาพนะครับผมแต่ว่านะครับผมสิ่งที่ย้อนแย้งก็คือในขณะที่รายได้เนี่ยโตขึ้นทุกปีและเฉลี่ยปีละ 10% อัตรากำไรดีมากๆ 80-9 80 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับผม Net Profit Margin ก็โตขึ้นเรื่อยๆนะครับผมแต่ว่า รายได้ไม่ใช่สิแต่ว่าราคาหุ้นเนี่ยกลับลดลงผมคิดว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะย้อนแย้งและผมคิดว่าตลาดเนี่ยอาจจะ คิดผิดสำหรับตัวของ Adobe นะครับผมแต่ว่าก็ต้องบอกก่อนเลยว่าอันนี้ก็เป็นแค่ความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันว่าทำไมผมถึงคิดว่าหุ้นตัวนี้เนี่ยมันมีโอกาสที่สามารถทำกำไรให้เราได้ 100% ภายในเวลา 1-2 ปีนะผม
มาเดี๋ยวเรามาวิเคราะห์หุ้นตัวนี้ผ่านสิ่งที่เรียกว่าเป็น Seven Power กันเลยนะครับแต่ก่อนอื่นเลยเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูที่ราคาหุ้นกันก่อนเลยนะผมเนี่ยอันนี้ คือราคาหุ้นของวันนี้เลยนะครับเนี่ยราคาหุ้นอยู่ที่293ประมาณ300จากจุดสูงสุดของมันนี่แบบประมาณ700ครับผมคือหุ้นมันลงมาแบบ 50-60% แบบเหมือนบริษัทมันจะเจ๊งนะครับคือผมคิดว่าถ้าเกิดใครเห็นว่าเอ้ยหุ้นอะไรเนี่ยลงมา 60% แล้วเนี่ยทุกคนคิดว่าเฮ้ยบริษัทมันคงจะแบบกำไรแย่กำไรหดเหมือนจะเจ๊งถูกไหมครับแต่พอเรามาดูนี่คือกำไรเส้นสีแดงคือรายได้นะครับอันนี้คือปัจจุบันนะรายได้ของ Adobe โตทุกปีเฉลี่ยปีละประมาณ 16% ทบต้นนะครับผมแต่ปีหลังอาจจะเหลือแค่10ต้นๆนะครับก็ไม่เป็นไร เนี่ยคือ กราฟรายได้ของหุ้นที่ราคาลงมา 60% ทั้งที่รายได้โตทุกปีรวมถึงปีล่าสุดก็ยังโตอีก 10% และคาดการณ์ว่าปีหน้าก็จะโตต่ออีก 10% นะครับนอกจากรายได้ที่โตต่อเนื่องแล้ว Gross Profit นะครับผม 89% อ่ะคือมันดีกว่าหุ้นหลายๆตัวมากเลยนะครับเนี่ย Gross Profit ที่ดีขึ้นอย่างตลอดอย่างต่อเนื่องนะครับ และนี่คือ PE นะผม PE ตอนนี้เนี่ยอันนี้คือ forward PE นะประมาณ13เท่าก็คือในรอบ10ปีนี่คือ valuation ตอนนี้ถูกที่สุดในรอบ10ปีผมก็รู้สึกว่าเอ้ย รายได้โตตลอดเวลาโตปีละ 10% gross profit margin ที่ดีขึ้นเรื่อยๆอยู่ที่เกือบจะ 90% และ valuation ที่ถูกที่สุดในรอบ10ปีอยู่แค่13อ่ะซึ่งถูกกว่าค่าเฉลี่ย S&P 500อีกนะครับผมเลยรู้สึกว่ามัน มันไม่ make sense นะกับไอ้ราคาตัวนี้ครับผม แล้วมาดูคุณภาพของรายได้กันนะ คือรายได้ของเขาเนี่ยประมาณเนี่ย23,000 ถูกไหมครับ ประมาณ 90%ของรายได้เนี่ยมาจากสิ่งที่เรียกว่า subscription revenue นะครับผม ก็คือคนที่ใช้ Adobe เนี่ยจะรู้ว่า เวลาเราใช้งาน Adobe เนี่ย Adobe ไม่ใช่แอปที่ซื้อแล้วผูกหมายถึงซื้อครั้งเดียวจบเนาะ มันต้องจ่ายเป็น subscription เหมือน YouTube Premium อ่ะ ก็คือจ่ายทุกเดือนนะครับ เพราะฉะนั้นรายได้พวกนี้เนี่ยมันเป็น recurring นะครับผม ก็คือยังไงคนที่ใช้เนี่ยก็ มีความเป็นไปได้สูงมากที่เขาจะจ่ายทุกปีจนครบปี เพราะว่าก็มันเป็นงานของเขาถูกไหมคนที่เขาทำงานใน สายตัดแต่ง Photoshop พวกเนี้ยเขาก็ต้องใช้ Adobe ทุกวัน ก็ไม่มีเหตุผลที่เขาจะไม่ต่อ subscription ถูกไหมเพราะฉะนั้นรายได้ของมันเนี่ยผมมองว่ามันเป็นอะไรที่ค่อนข้างมั่นคงเนาะคือกลุ่มนี้เขาเรียกว่าอยู่ในกลุ่มของ SaaS นะครับผมเขียนว่า S SaaS นะครับผมก็คือ Software as a Service นะครับ คือผมก็รู้สึกว่าจริงๆแล้ว Adobe มันไม่ได้แย่นะ มันดีซะด้วยซ้ำแต่ว่าตลาดเนี่ยกำลังกังวลมากเกินไปนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันว่าตลาดกังวลเรื่องอะไรนะครับ อันนี้นะครับผมก็เห็นว่าราคาของหุ้นที่สวนทางกับอัตรากำไรแล้วก็รายได้ที่เพิ่มขึ้นนะครับผมแต่ราคาของหุ้นเนี่ยกลับดิ่งลงนะครับผมสาเหตุหลักๆก็คือตลาดเนี่ยกังวลว่า Adobe เนี่ยกำลังจะถูกตีแตกพ่ายด้วย 1 Canva อันนี้ผมก็ใช้ประจำเพราะว่ามันใช้งานง่ายครับ2 Figma ตัวนี้ก็ใช้สำหรับพวกตกแต่งหน้าเว็บไซต์เป็นหลักนะครับผม 3 ก็คือพวกกลุ่มของ AI ต่างๆที่สามารถ gen รูปได้ไม่ว่าจะเป็นตัวของ ChatGPT หรือว่าGemini ตัวของ Nano Banana นะครับ อันนี้ผมก็ใช้ทำปกคลิป YouTube พวกนี้นะครับเนี่ยคือความกังวลพวกนี้เนี่ยมันคือสิ่งที่ทำให้หุ้น Adobe ลงนะครับผมแต่สำหรับผมผมคิดว่ามันไม่น่าจะเป็นอย่างนั้นนะ แต่เดี๋ยวเรามาดูกันว่าทำไมผมถึงคิดอย่างนั้นแล้วกันนะครับผม อันนี้ก็เป็น valuation นะที่ถูกสุดในรอบ 10 ปีนะครับผมก็ไม่รู้จะว่าไงครับผมไม่มีหนี้สิน cash flow เติบโตตลอดก็ไม่รู้อ่ะคือยังหาจุดข้อเสียของมันไม่ได้เลยนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันว่าSeven Power ของมันเป็นยังไง อันนี้ก็เป็นภาพรวมนะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อ อันแรกเลยนะครับผมคือ switching cost นะผมว่าตัวนี้อ่ะคือความเทพถ้าพูดถึงจุดแข็งของ Adobe นะผมให้ตัวของ switching cost ของ Adobe เป็นจุดแข็งที่สุด เลยนะครับผมเพราะว่าอะไรนะผมคือเวลาที่เราจะมีการส่งไฟล์ Adobe เนี่ยมันจะส่งในสกุลของ PSD แล้วก็ .ai นะครับผมซึ่งหมายถึงยังไงนะครับ เราต้องเข้าใจกันก่อน คนที่ใช้งาน Adobe เนี่ยเขาจะไม่ใช่คนเหมือนผม หรือว่าคนที่เป็นทำงานในสายงานทั่วๆไป เพราะว่าอย่างผมเนี่ยผมก็ใช้ Canva หรืออาจจะใช้ PowerPoint หรือใช้ AI Gen รูปถูกไหมครับ พวกนี้มันก็ส่งไฟล์กันไฟล์ PDF หรือว่าแชร์ Canva กันได้ ไม่มีปัญหาอะไรอยู่แล้ว แต่คนที่ใช้งาน Adobe เนี่ยส่วนมากเขาก็จะต้องทำงานในสายที่เป็นพวกphotograph พวกตัดแต่งรูปทำคลิปวิดีโอ หรือว่าทำงานในหน่วยงานของ ไม่ใช่หน่วยงานของรัฐเป็นบริษัทมหาชนใหญ่ๆนะครับผมซึ่งพวกนี้เนี่ยเขาไม่ทำงานคนเดียวถูกไหมเขาต้องทำงานกันเป็นกลุ่มถูกไหมก็คือแบบมีสมาชิกในกลุ่ม 5 คน 10 คนพวกเนี้ยซึ่งการที่เขาส่งงานคุยกันเนี่ยเขาก็ต้องส่งในไฟล์ของพวก PSD หรือไม่ก็เป็นพวก .ai นะผมคือพูดง่ายก็คือเขาจะต้องส่งไฟล์เป็นสกุลเดียวกันเพื่อให้สามารถแก้ไขต่อได้นะครับผมเนี่ย เลยมองว่านี่คือจุดแข็งที่สุดของ Adobe เพราะว่าอะไรสมมติถ้าเกิดมีคนหนึ่งแล้วกันเนาะสมมติว่าคนนี้เนี่ยอยากเปลี่ยนไปใช้อย่างอื่นที่สมมติว่าจะเปลี่ยนไปใช้ Canva แปลว่าไอ้ทุกคนที่เหลืออยู่พวกนี้เนี่ยต้องเปลี่ยนไปใช้ Canva หมดเพราะไม่งั้นเวลาส่งงานคุยกันเนี่ยมันทำไม่ได้ถูกไหมเช่น9คนบอกทำงานใน Adobe แล้วอีกคนนึงบอกผมทำใน Canva นะคือมันจะทำกันยังไงถูกไหมครับมันอยู่คนละเว็บไซต์ มันไม่ได้นะหรือว่าแบบตัดแต่งตัดต่อหนังเนี่ยมันก็ถ้าเกิดไม่ได้ทำอยู่ใน Adobe ด้วยกันเนี่ยมันคุยกันคนละภาษาเพราะฉะนั้นการที่ Adobe มันจะถูก disrupt เนี่ยผมมองว่ามันยากมากเพราะว่าต้องลองคิดภาพสิคนที่เขาเก่งในด้านการทำ Photoshop ถูกไหมครับผมให้เลย199ก็ต้องเก่งมาจากการใช้ Adobe เพราะว่า Adobe มันอยู่มานานสุดถูกไหมครับผม แล้วหมายความว่าถ้าเกิดเขาอยากจะเปลี่ยนจาก Adobe ไปใช้อย่างอื่นอ่ะเขาต้องเริ่มศูนย์เลยนะถูกไหมต้องเริ่มนับศูนย์ใหม่เลยเพราะว่าแอปอื่นอ่ะหน้าตาหรือว่าทุกอย่างเนี่ยมันไม่เหมือน Adobe ถูกไหมครับแล้วเพื่อนๆคิดว่าคนที่เขามีหน้าที่การงานที่เขาแบบต้องตัดต่องานแข่งกับเวลาเขาใช้ Adobe อยู่แล้วเนี่ยเขาจะยอมมา reskill ตัวเองใหม่แล้วก็นับศูนย์นับหนึ่งใหม่เพื่ออะไรทั้งๆที่เราทำถูกไหมทำปุ๊บถูกไหมงานก็ช้าลงหัวหน้างานก็ด่างานไม่เป็นตามเป้าเผลอทำออกมาไม่สวยอีกเพราะว่าเราไม่ถนัดกับ อุปกรณ์ใหม่ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเหตุผลที่คนที่ใช้ Adobe อยู่แล้วเนี่ยจะเปลี่ยนไปใช้ค่ายอื่นเนี่ยผมมองว่ามันยากมากๆเลยคือไม่มียังหาเหตุผลที่จะเปลี่ยนไม่ได้นอกจากค่า subscription ที่มันแพงขึ้นเรื่อยๆนะครับผมแต่ผมคิดว่ามันก็น่าจะต้องจ่ายต่อแหละเพราะฉะนั้นผมมองว่าคนที่เข้ามาอยู่ใน ecosystem ของ Adobe แล้วเนี่ยมันไม่น่าจะออกไปได้แต่ก็มีข้อเสียอยู่แล้วกันนะก็คือด้วยความที่ปัจจุบันเนี่ยมันมีหลายสิ่งหลายอย่างเข้ามาเนาะมันก็อาจจะทำให้ผู้เล่นรายใหม่เนี่ยเข้ามาลดลงนะผมเพราะฉะนั้นผมเลยมองว่าการที่ Adobe จะโตแบบแรงๆเนี่ย อาจจะยากแต่ถ้าเกิดปีละประมาณ 10% 12% เนี่ยผมมองว่าเป็นไปได้จากการมีผู้เล่นรายใหม่เข้ามาเล็กๆน้อยๆหรือว่าตัวของขึ้นค่า subscription หรือว่าเป็นการหารายได้จากตัวของ AI ได้เดี๋ยวผมพูดต่อแล้วกันว่ามันคืออะไรมันเป็นไปได้แบบนี้เป็นไปได้มากกว่าที่จะหาผู้เล่นใหม่เยอะๆแล้วกันเนาะแต่ว่าสิ่งที่ชัวร์เลยคือผู้เล่นเก่าที่จะออกเนี่ยผมมองว่าน้อยมากๆเลยนะครับ คราวนี้เรามาดูที่2ผมก็คือตัวของ Network Economy นะผมก็อย่างที่ผมบอกแล้วกันว่า Adobe เนี่ย Network ของมันคือสิ่งที่แข็งก็คือทุกอย่างเนี่ยมันคือสกุลพวกที่ลงท้ายด้วย PSD กับพวก A.AI นะครับผมพวกนี้เนี่ยอย่างที่ผมเคยเล่าไปแหละว่าเวลาทำงานเนี่ยมันต้องส่งไฟล์เป็นสกุลเดียวกันและที่สำคัญสมมติว่าถ้าเกิดว่าใน A แล้วกันว่าเคยทำไฟล์หนึ่งมาถูกไหมสมมติว่าเป็นโลโก้บริษัทอะ แล้วเขาก็เซฟเก็บแน่นอนว่าเซฟเก็บเนี่ยเขาก็ต้องเซฟเก็บในไฟล์ของพวกนี้แหละเพราะว่ามันเขาทำด้วย Adobe ถูกไหมครับแล้วถ้าเกิดใน B อยากเรียกใช้เนี่ยก็ต้องใช้ Adobe เพื่อเรียกใช้ไฟล์ของ Adobe ถูกไหมแล้วคำถามก็คือเอ้ยแล้วเราอยากเปลี่ยนได้ไหมสมมติว่ามีคนนึงบอกว่าเอ้ยผมอ่ะไม่ได้ทำงานกับพวกคุณนะคนที่ C แต่ว่าผมอ่ะอยากใช้ไฟล์ของคุณอ่ะเอามาทำงานต่อแต่ผมจะใช้แบบอย่างอื่นนะสมมติใช้ Canva ผมไม่เห็นยากเลยผมก็แค่เปลี่ยนจากสกุลไอ้พวกนี้เนี่ยมาเป็นสกุลที่ Canva เปิดได้คำถามคือเป็นไปได้ไหมเป็นไปได้ แต่ว่าเราก็ต้องไม่ลืมว่าการที่เราจะย้ายเหมือนกับเราเคยเก็บข้อมูลที่ Adobe Cloud ถูกไหมย้ายไปเก็บอย่างอื่นเนี่ยปัญหาที่สำคัญมากเลยคือการที่ภาพหรือว่าตัวอักษรเนี่ยมันผิดเพี้ยนหรือว่าคลาดเคลื่อนอัตราส่วนมันคลาดเคลื่อนซึ่งผมคิดว่าทุกคนคงเคยเป็นเนาะเราเปิดไฟล์มาแล้วไฟล์มันคลาดเคลื่อนอย่างเงี้ยแบบ PowerPoint ขยับอย่างเงี้ยคือมันขยับภาพมันก็ไม่สวยถูกไหมครับคือมันเลยไม่มีเหตุผลเลยที่คนที่ใช้ Adobe อยู่แล้วจะเปลี่ยนไปใช้อย่างอื่นเห็นไหมครับเนี่ยผมไม่ว่าจะมองไงก็รู้สึกว่า Adobe เนี่ยจะเป็นหนึ่งในบริษัทที่รักษาลูกค้าเดิมได้ดีมากๆอีกบริษัทหนึ่ง มาต่อกันที่ power ที่3ผมก็คือตัวของ scale economy นะผมก็คือ economy of scale อันนี้ก็ไม่ต้องพูดอะไรมากก็คือการที่ Adobe เนี่ยมีคนใช้งานมากกว่า 30 ล้านคนนะครับ สมมติว่าเขาคิดฟีเจอร์หนึ่งสมมติเป็นฟีเจอร์แบบตัดต่อรูปแบบใหม่เนาะสมมติเขาลงทุนไป 1 ล้านนะ1 million นะครับ หารจากสมมติถ้ามีคนใช้ทุกคนอ่ะก็เอา 1 ล้านหารด้วย 30 ล้านนะครับ เพราะฉะนั้นต้นทุนต่อการ develop อะไรใหม่ๆเนี่ยมันก็เลยถูกนะครับผมแค่นี้แล้วกันผมไม่อยากพูดเยอะเพราะว่ามันเป็นอะไรที่เข้าใจผมว่าเข้าใจง่ายอยู่นะครับ ประมาณนี้แหละ ต่อมาแล้วกันนะ ก็มาดูตัวของสิ่งที่เขาเรียกว่าเป็น corner resource นะครับผมก็คือทรัพยากรที่ Adobe มีแค่อันเดียวอันนี้ผมชอบมากนะ ก็คือตัวที่ชื่อว่า Adobe Firefly นะครับผมคืออย่างนี้ ปัจจุบันเนี่ยเราคงจะรู้ว่าเอ้ย AI เนี่ยสามารถ gen รูปภาพได้ถูกไหม ซึ่งก็จริงผมก็ใช้งานเป็นประจำนะครับ แต่ว่าคำถามก็คือเรารู้ได้ไงว่าไอ้รูปภาพที่ AI gen เนี่ย มันจะไม่ติดลิขสิทธิ์เพราะว่า AI เนี่ยมันไม่ได้คิดคือมันก็อาจจะคิดมาเอง หรือว่ามันอาจจะมีต้นแบบมาจากภาพสักภาพหนึ่งที่ AI มันเคยไปเห็นตามเว็บไซต์ต่างๆถูกไหมครับแต่ของ Adobe ไม่ใช่ Adobe เนี่ยเขาเป็นเหมือนกับบริษัทที่มีคลังข้อมูลเก็บรูปภาพที่เป็นลิขสิทธิ์ของเขาเองแบบมากที่สุดในโลกเพราะว่าเขาทำใน สาขางานนี้มานานถูกไหมครับเพราะฉะนั้น ตัวของภาพที่สามารถ gen ได้จาก Adobe Firefly พวกนี้เนี่ยมันจะไม่มีทางติดลิขสิทธิ์คือมันเป็น Adobe เป็นเจ้าของลิขสิทธิ์แท้ 100%นะครับผมซึ่งผมแน่นอนมั่นใจมากๆว่าบริษัทใหญ่ๆเวลาเขาจะใช้งานเนี่ยเขาจะไม่มีทางเสี่ยงไปใช้ AI อะไรก็ไม่รู้ gen ภาพขึ้นมาให้มันติดลิขสิทธิ์แล้วโดนฟ้องร้องเพราะว่าโดนฟ้องร้องทีเนี่ยผมคิดว่ามันคงจ่ายค่า subscription ของ Adobe ได้หลายปีเลยนะครับเพราะฉะนั้นเขาไม่ใช้หรอกไอ้ที่ทำให้ความเสี่ยงเขาก็คงจะใช้ตัวของ Adobe ตัวนี้แหละถึงแม้มันจะ subscription แพงหน่อยแต่ว่ามัน มั่นใจได้ว่าจะไม่ติดลิขสิทธิ์นี่แหละครับผมเลยมองว่าเอ้ยเป็นอะไรที่ดีนะสำหรับตัวของ Adobe เป็น AI ของ Adobe แล้วกันนะครับผมไม่อยากจะ อะไรมากเพราะว่าแล้วคำถามคือ Adobe พวกนี้มัน gen ภาพดีไหมนะครับผมเราก็ต้องไม่ลืมว่า Adobe เนี่ยมันมี Adobe Stock หรือก็คือ Adobe Cloud ที่เก็บรูปภาพของ Adobe มาตั้งแต่ไม่รู้สมัยไหนนะครับเพราะฉะนั้นเขามีข้อมูลรูปภาพดีๆสวยๆอะไรมากมายอยู่แล้วนะครับแล้วก็เป็นลิขสิทธิ์แท้แน่นอนนะครับอันนี้ก็เป็นจุดแข็งอย่างหนึ่งแล้วกันต่อมา power ที่4นะครับผม branding ก็ผมคิดว่าถ้าเกิดทุกคนพูดถึง Photoshop ก็คงจะนึกถึงตัวของ Adobe นะครับผมอันนี้ก็เป็นแบรนด์ที่ใครหลายๆคนผมคิดว่าถ้าเกิดเรียนในสาขานี้ก็คงจะแอป Adobe คงเป็นแอปแรกๆที่ มีการสอนให้ใช้งานกันจริงในมหาลัยแบบณปัจจุบันแล้วก็ในอดีตและคิดว่าในอนาคตก็ยังเป็นอยู่นะครับ อันนี้ก็ไม่ได้รู้สึก against อะไรสำหรับ branding ของมันนะครับ คราวนี้เรามาดูกันแล้วกัน ปัจจุบันเนี่ยจะมีตัวหนึ่งที่มาตีตลาดก็คือตัวของ Canva นะครับผมต้องยอมรับเลยว่าผมไม่เคยใช้ Adobe เลย เพราะว่าผมก็ไม่รู้ว่าด้วยเนื้องานผมเนี่ยจะใช้ Adobe ไปทำทำไม เข้าใจไหมครับ ผมก็อย่างมากก็ใช้ Canva แหละครับ สร้างสไลด์ตกแต่งสไลด์สไลด์ Presentation หรือว่าก็ใช้ NotebookLM Gen สไลด์ขึ้นมาทำนะครับผมเนี่ย เพราะฉะนั้นข้อดีของ Canva เลยก็คือหนึ่งเลยมันใช้ง่ายมากๆ แล้วก็มันฟรีนะครับผม แต่ Adobe คือสิ่งที่ตรงกันข้ามกับ Canva อย่างชัดเจนคือมันใช้ยากแล้วก็แพงนะครับผม แต่ว่าเราก็ต้องไม่ลืมว่าคนที่ใช้งาน Adobe เนี่ยมันก็คือคนที่เขาทำงานด้านนี้โดยเฉพาะ ส่วนคนที่ใช้งาน Canva เนี่ยมันก็เป็นคนอย่างผมหรือจะเป็นคนอย่างเพื่อนๆที่ดูคลิปแล้วก็เป็นคนทั่วๆไปอ่ะเป็นนักเรียนนักศึกษาหรือแบบพนักงานที่ทำสไลด์ present ธรรมดาธรรมดาไม่ได้ต้องการแบบความละเอียดความสวยงามอะไรมากมายนะผมเลยมองว่าจริงๆแล้ว Canva กับ Adobe เนี่ยมันอาจจะไม่ได้แข่งกันโดยตรง เพราะว่ากลุ่มคนที่จะใช้เนี่ยมันก็แตกต่างกันโดยสิ้นเชิงตั้งแต่แรกอยู่แล้วนั่นเองนะครับ สรุปสุดท้ายของ Adobe นะครับผมว่าข้อดีข้อเสียของมันคืออะไรนะผมข้อดีอันแรกเลยก็คือตัวของ switching cost ที่ผมให้เลยว่าแบบเป็นเกรดแบบ A บวกเลยแล้วกันนะครับผมหรือจะ S ก็ได้แต่ไม่อยากอวยเกินไปแล้วกันนะครับผม A บวกเลยก็คือ สกุลไฟล์นั่นแหละมันเปลี่ยนสกุลไฟล์ยากมากแล้วไฟล์เดิมที่เคยถูกเซฟในสกุลเดิมเนี่ยถ้าอยากจะมารื้อเปลี่ยนใหม่ทั้งองค์กรเนี่ยมันใช้ cost มหาศาลและยังไม่รวมกับโอกาสที่รูปภาพนั้นจะเสียหายหรือว่ามีความคลาดเคลื่อนไปอีกนะครับผมเพราะฉะนั้นสิ่งนี้เนี่ยผมคิดว่าเกิดขึ้นได้ยากมากๆเลย อันที่สองนะผมตัวของ financial คือกระแสเงินสดของมันเนี่ยแข็งแกร่งแบบผมเรียกว่าแข็งโป๊กเลยนะครับผมอันนี้ผมให้ S เลยคือมันเป็น รายได้มันมาจาก subscription อ่ะเพราะฉะนั้นงบการเงินของมันเนี่ย cash flow แบบเหลือๆนะครับผมต่อมาที่ 3 ก็คือตัวของไฟล์นะผมตัวที่เป็น legal edge ก็คือAI ที่ gen ภาพและถูกลิขสิทธิ์แน่นอน อันนี้ผมก็ให้เกรด S เลยนะ เพราะว่าอาจจะเป็นเจ้าเดียวที่ทำได้นะ เพราะว่าถ้าเป็น AI ตัวอื่นไม่ว่าจะเป็น ChatGPT หรือว่าตัวของ Gemini พวกนี้เนี่ยมันมีโอกาสติดลิขสิทธิ์ได้สูงนะครับผม ตัวมันก็คือตัวของ Ecosystem นะผม อันนี้ผมก็ให้สัก A บวกแล้วกันนะ ก็คิดว่า ดีในระดับหนึ่งแล้วกันนะ แต่ว่าความเสี่ยงแล้วกันนะ คืออัตราการเติบโตที่ลดลงครับผมอย่างที่ผมบอกว่าอัตราการเติบโตเนี่ยที่มันลดลงนะครับผมอยากจะแยกเป็น 2 แบบแล้วกันนะก็คือผู้เล่นรายใหม่เนี่ยผมคิดว่าอาจจะเข้ามาน้อยลง เพราะว่าด้วยความที่1อ่ะ AI อาจจะแย่งงานอาจจะพูดตรง AI อาจจะแย่งงาน เพราะว่าสมมุติว่างานหนึ่งงานนะเมื่อก่อนเราต้องใช้Photoshop หรือว่าคนตัดแต่งรูปสมมติ 3 คนอ่ะ AI มาอาจจะเหลือแค่คนเดียว เพราะฉะนั้นผู้เล่นใหม่เนี่ยมีความเป็นไปได้สูงที่จะลดลง หรือว่าผู้เล่นใหม่เนี่ยเขาอาจจะหันไปใช้อย่างอื่นที่ไม่ใช่ Adobe อาจจะเป็น Canva หรืออะไรก็แล้วแต่ถูกไหมครับกับอีกอย่างหนึ่งก็คือตัวของการมาของ AI นี่แหละ อย่างที่ผมบอกเนาะ แต่ว่ามันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นเพราะว่าอะไรเราต้องอย่าลืมว่าพอ งานหนึ่งงานที่ใช้คน 3 คนถูกไหมมันจะลดเหลือ 1 คนแล้วบวกให้ AI เข้าไป แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่มีการใช้ AI พวกนี้เนี่ยมันก็เหมือนกับมีการคือมันต้องเสียเงินนะพวกงาน AI พวกนี้เนี่ยมันไม่ได้ใช้งานฟรีนะผมมันก็อาจจะคิดเป็นโทเค็นหรืออะไรก็ว่ากันไปนะผมแต่ว่าไอ้ตรงนี้เนี่ยมันก็จะต้องมีการเสียเงินแล้ว ตัวของ Adobe เนี่ยก็จะรับรู้เป็นรายได้นะครับผมเพราะฉะนั้นถึงแม้ว่าผู้เล่นใหม่จะลดลงแต่ว่าคนเก่าที่เหลืออยู่เนี่ยอาจจะต้องเสียเงินเพิ่มมากขึ้นเพราะว่าใช้ AI เข้ามาช่วยนะมันก็อาจจะพอแบบกลบๆกันได้แต่ก็ต้องยอมรับว่านี่ก็เป็นแบบมันไม่ได้ดี 100% นะครับมันเพราะฉะนั้นอัตราการเติบโตเนี่ยก็ประมาณนี้แหละ 10-12% จากแต่เดิมที่เคยโตได้ 15-16 อะไรก็ประมาณนี้แหละอันที่2ก็คือตัวของ pricing power นะอันนี้ไม่สามารถขึ้นราคาได้นะอันนี้ผมเองก็ยังไม่ค่อยแน่ใจเหมือนกันนะว่ายังไงเพราะว่าด้วยความที่ก็อาจจะไม่ได้อยู่ในสายงานนะก็เลยไม่รู้ว่า Adobe มันขึ้นราคาโหดแค่ไหนนะครับผมสำหรับผมอันนี้ผมคิดว่าเฉยๆนะก็ประมาณนี้กันสำหรับหุ้น Adobe นะความเสี่ยงผมมองว่านี่แหละข้อเดียวนะครับผมการ disrupt ของ AI ผมมองว่า ไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นแล้วกันนะครับ สุดท้ายนี้ถ้าเกิดใครมีหุ้น Adobe ก็ลองคอมเมนต์ดูได้นะอันนี้ก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะผมเองก็ชอบนะแล้วก็รู้สึกว่าคือผมเคยหยอดไปแล้วแหละตอนแบบ300ตอนนี้ราคามันประมาณ298แล้วผมเคยหยอดตอนแบบ300บนๆเข้าไปแล้ว300ต้นๆอ่ะผมคิดว่าน่าจะได้แบบเก็บเพิ่มเพราะว่าพอลงมาศึกษาก็รู้สึกว่ามันไม่ได้แย่แต่ก็ต้องบอกก่อนว่าคือเวลาเคยดูคลิปผมใช่ไหมผมก็จะบอกว่าเอ้ยหุ้นตัวนี้ผมแบบคาดหวังว่าผมจะถือ10ปี อะไรประมาณนี้แต่ผมบอกเลยว่า Adobe เนี่ยผมไม่เคยคิดว่าผมจะถือหุ้น Adobe ถึง10ปีนะ คือผมใช้ thesis ของ Adobe ที่ว่าแบบคือผมว่าตอนนี้เนี่ย PE ของมันเนี่ยอาจจะประมาณ13เท่าถูกไหมครับถ้าเกิด PE ของ Adobe เนี่ยมันขึ้นมาได้สักประมาณ20เท่าเนี่ยผมได้กำไรเกือบๆ 100% เลยนะผมก็อาจจะ ถือให้กำไรแบบเกือบๆสัก 100% แล้วก็ขายทิ้งนะผมคือผมมองว่า Adobe เนี่ยไม่ใช่หุ้นที่ จะแบบคือผมไม่ได้ชอบ Adobe ด้วยแบบกลด้วยเขาเรียกนะ business model ของมันเนี่ยผมไม่ได้รู้สึกว่ามันจะสามารถเป็นหุ้น10เด้งได้นะครับผมเพราะฉะนั้นผมก็เลยไม่มีความจำเป็นที่รู้สึกว่าจะต้องถือถึง10ปีผมรู้สึกว่าอาจจะถือสักแบบปี2ปีแล้วถ้าเป็นไปได้นะถ้าคิดถูกเนี่ยมันอาจจะทำกำไรให้ผมได้ประมาณ 100% ภายใน 1-2 ปีขอแค่มันกลับไปที่ valuation เดิมเนี่ยผมคิดว่ามันก็ได้แล้วนะ1เด้งนะครับผมเพราะฉะนั้นนี่คือ thesis ในการถือหุ้น Adobe ของผมก็อาจจะถือเป็นแบบ short term หน่อยไม่ใช่ long term ที่แบบ10ปีมองแค่ 1-2 ปีประมาณนี้แล้วกัน สำหรับ thesis ของผมในการถือหุ้น Adobe นะครับผมประมาณนี้ฝากไว้สำหรับหุ้น Adobe ครับ